เสน สินรินทร์ สเตชัน สวัสดีครับ สวัสดีในยามค่ำคืนนะครับของวันนี้วันจันทร์นะครับ ซึ่งวันนี้เองนะในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทางป้าแต๋นก็ได้ทำบุญตักบาตรนะ ก่อนที่จะได้ออกเดินทางมาที่กกอก แล้วก็มีปู่ผ่องที่ท่านได้ให้พรด้วยนะครับ ก็คงผ่านไปเรื่องราวนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ก็น่าจะผ่านไปด้วยดีนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือไม่ลืมที่จะได้กราบนะฮะ ขอพรปู่ปาริจิตนะฮะ วันพรุ่งนี้กันแล้วนะครับที่ทางลุงป้านะก็จะได้ขึ้นศาลนะไปเบิกความก็พี่น้อง FC หลายท่านที่ติดตามตั้งแต่ในช่วงแรกๆ ก็เข้าไปให้กำลังใจนะก็ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะหลายๆช่องเองนะที่ได้เดินทางนะเดินทางไปให้กำลังใจบริเวณที่ศาลนะตอนนี้ก็มีหลายๆช่องที่เตรียม standby นะครับพี่น้อง FC ก็อย่าลืมแวะไปให้กำลังใจนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของถือว่าเป็นช่วงของโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ เอาละนะฮะก็เรื่องราวของลุงป้าที่เราได้ติดตามกันมาก็คงจะได้เข้าไปให้กำลังใจนะครับเป็นกำลังใจในการที่ต่อสู้เพราะว่าเราก็มีความเชื่อมั่นนะตั้งแต่แรกแล้วนะสำหรับพี่น้อง FC ปตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นนะครับเป็นเพราะอะไรพี่น้องเราอยู่กันมาตั้งแต่ช่วงแรกนะหลายท่านนี้ก็ถือว่าจากการติดตามเรื่องราวนะในช่วงแรกๆนะทุกจุดทุกมุมเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์จากผู้คนหลายๆผู้คนนะต้องบอกว่าเนี่ยถ้าใครเข้ามาใหม่ๆนะก็จะต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะก็ย้อนมาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะที่เป็นประเด็นดราม่านะก็เป็นประเด็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือทางท่านทนายนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับท่านทนายโชคที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ามานะก็ที่จะมาเป็นกำลังใจนะมาอยู่ในทีมของถือว่าพต.ของเรานะครับพี่น้องพต.ก็อ้าแขนรับนะครับแล้วก็ด้วยความหวังความปรารถนาดีนะครับถึงแม้ว่านะในการเดินทาง ในแต่ละช่วงนะครับบางทีอาจจะ เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่า ในสื่อโซเชียลนั้นนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ จริงๆเนี่ยตั้งแต่อยู่ในพื้นที่เดิมอยู่แล้วตั้งแต่4 กอยู่แล้ว มีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา ที่เกิดขึ้นมานะอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าคนที่เข้ามาใหม่ในช่วงนั้นนะตั้งแต่4 กเนี่ย เข้ามาใหม่เนี่ยเขา จะต้องทำอะไรในช่วงแรกก็มีการ ถ้าเป็นแรกๆเลยนะเข้าไปเนี่ยก็ ช่องใหม่ก็ มีการแนะนำช่องจากช่องใหญ่ ช่องที่เคยอยู่เดิมแล้วก็ เป็นการ ถือว่ามี เป็นการที่จะ แนะนำนะบอกกล่าวนะเพราะว่าการเข้าไปเนี่ยมันต้องเรียนรู้นะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ตั้งแต่ในช่วงนั้นนะครับสมมุติว่าเป็นช่องที่เข้ามาใหม่เนี่ยนอกจากเรียนรู้ใน เรื่องของเพื่อนร่วมงานก็คือไปเรียนรู้จากรุ่นพี่นะว่าเป็นอย่างไร สองก็คือสิ่งแวดล้อมนะต้องเข้าใจว่า ช่วงนั้นก็จะมี ก็เป็น เรื่องของการที่จะ มีการขับ YouTube ออกนะจากพื้นที่นะตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น สองก็คือความกดดัน ความกดดันก็จะเป็นประมาณนั้นนะในเรื่องของชุมชน ในเรื่องของอีกกลุ่มนะครับเพราะตอนหลังมานะครับมันก็เริ่มมีขยับขยาย เริ่มมามีพี่น้อง ที่อยู่รอบนอกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มเนาะเป็นกลุ่มนะกลุ่มฝ่ายนะครับ ทางพต.และกลุ่มอีกฝั่งตรงข้ามแล้วจนปัจจุบันนี้นะ ไม่ ที่หลักๆก็น่าจะอยู่ ประมาณสัก3กลุ่มนะอันนี้คือถ้าคุยกันในส่วนนี้นะประเด็นต่างๆขึ้นอยู่ว่า เหตุผลของแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีการโต้นะ มีการโต้ประเด็นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะวันนี้นะครับหลังจากที่ไปดูในโซเชียลอ๋อเป็นประเด็นนี้เองเนี่ยหลังจากที่เกิดการที่ มีปัญหาเรื่องของ นะการที่จะ มีการฟ้องร้องอะไรต่างๆนะก็มีการเกิดการที่จะมีการพูดคุย มีการ อัดคลิปเสียงต่างๆนะซึ่ง จริงๆก็ต้องบอกว่านะ ก็ด้วยความ อาจจะด้วยความที่ท่านเนี่ย ยังเข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้ว่า จุด นะก็ต้องเรียกว่าจุดเหลี่ยมเนาะ บางทีท่านอาจจะเป็นคนที่ มีความ มีความเมตตา มีความรักเมตตา แล้วก็ไม่อยากให้มีเรื่องมีราวนะถือว่าเป็นรุ่นน้องอะไรต่างๆ ที่เป็นคู่กรณีกันนะ มันก็จะจึงมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพี่น้อง FC พอตอที่เฝ้าที่จะ ดูเรื่องราวว่าเอ๊ะนะ หลังจากที่โดนขนาดนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราโดนกระทำมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการด่าทออะไรต่างๆ ก็อยากมี อัศวินม้าขาวเหมือนที่เรา เคยเจออัศวินม้าขาวท่านหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้คืออยากมีอัศวินม้าขาวที่จะมา ช่วยนะ อยากมาช่วยสักทีนะครับ เพราะว่าพี่น้อง FC พอต่อเขาเฝ้าดูนะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็นนะครับ บางที พอไม่ทัน เหลี่ยมของอีกฝั่งหนึ่งนะมันก็ทำให้ พี่น้องเราเนี่ยบางท่านก็อาจจะ เกิดการผิดหวังนะ แล้วก็ผิดหวังขึ้นว่าไม่ได้ดังใจตอนนั้นหรือเปล่านะแต่ก็อย่าง ทางแอดนาทีนะเมื่อ สักพักใหญ่ๆนะก็ได้ขึ้น ไลฟ์สดก็คุยถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะก็ต้องบอกว่าก็ให้โอกาสนะเพราะนะพี่น้อง FC ก็ถือว่าเป็นคนที่ สายบุญอยู่แล้วนะครับ ก็ต้อง ให้โอกาสตัวนี้แล้วก็หลายๆท่านที่แสดงความคิดเห็น อันนี้ผมดูใน ส่วนของท่านทนายเนาะ ที่คลิปท่านทนายได้พูดถึงประเด็นของอีกฝั่งตรงข้าม ตั้งแต่บอกว่าท่านบอกว่า เข้ามาแล้วเนี่ย เจออะไรนะก็ปัญหาอยู่ที่ไหน ซึ่งก็ท่านได้สรุปว่าไอ้ฝั่งนู้นเนี่ย เขา อันนี้ผมพูดตามที่ท่านสรุปเนาะท่านบอกว่า ฝั่งนู้นเนี่ยมีทนายน้อยนะ จึงทำให้ FC ไขว้เขวนะ ไม่เหมือนฝั่งนี้อะไรเงี้ย นี่คือประมาณประเด็นที่ล่าสุดที่ท่านได้วิเคราะห์นะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่พี่น้อง FC ของเรานี่แหละก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยตามที่ คอมเมนต์เนี่ยขออนุญาตเอาคอมเมนต์ที่ได้มาพูดมาคุยเนาะ ก็ซึ่งท่านนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับทนายจะมากหรือน้อยนะครับ เพราะว่า ฝั่งโน้น ก็มีทนาย ก็ที่จะมีวิเคราะห์แต่เขาไม่ได้สนใจข้อมูลนะแต่เขาเพียงต้องการ ที่จะทำให้ลุงป้าเนี่ยสติแตกแล้วก็โมโห แล้วก็มีการตอบโต้ แล้วก็เผลอทำในสิ่งที่ไม่สมควรไม่เหมาะสมออกมาเท่านั้นเอง เพื่อให้คนมองว่าเนี่ย ลุงป้านิสัยไม่ดีเหมือนเดิมเนี่ย ก็นี่คือข้อคอมเมนต์นะครับสำหรับความคิดของพี่น้อง FC ท่านนี้ก็ถือว่าได้ มีเหตุผลนะครับ และอีกท่านหนึ่งที่ท่านก็บอกว่าอีฝั่งเราเนี่ย ต้องการแก้ปัญหา แต่ฝั่งนั้นเนี่ย คือเขาไม่ต้องการแก้ปัญหาอะไร นอกจากที่จะ มาใส่ร้ายป้ายสีแล้วต้องการที่จะ ทำลายล้างอย่างเดียวเนี่ยปัญหาไม่ได้เกิดการที่จะ มีทนายฝั่งโน้นน้อย ฝั่งนี้มากอย่างเงี้ย แต่มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความ ซึ่งท่านที่บอกว่าเกิดจากความ อิจฉาริษยาความ อาฆาตมาตร้ายเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมีฝั่งทนายน้อยทนายมากหรอกนะอันนี้ก็ บอกว่าขอแย้งนะก็ไม่เกี่ยวกับการมีทนายน้อยนะก็เกิดจาก จิตใจ ของ กลุ่มคนนะครับเพราะนั้นนะครับนี่คือ ส่วนพี่น้องที่ FC ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ และยังบอกว่าท่านนี้บอกว่าฝั่งโน้นเนี่ย เขาอาจจะขึ้นหลังเสือนะ ขึ้นหลังเสือเนี่ย ลงไม่ได้ เพราะนั้นคอนเทนต์การ หาเรื่องนะครับ หาเรื่องไปวันๆนะหาเรื่องใส่ ความไปวันๆการบูลลี่อะไรต่างๆก็เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยคือ ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็อย่างหนึ่งที่เจอนะนั่นก็คือ ซึ่งท่านนี้ก็บอกว่าเนี่ย คือถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์เนี่ย ก็ต้องเอาด้วยมนต์ เนี่ย ไม่ได้ด้วยกลต้องด้วยคาถานะ นี่ ก็ถ้าพูดมันง่ายก็คือ เหลี่ยมนี้เองนะครับ และนะส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องกังวลว่าผู้ติดตามเนี่ยจะลดลงนะ ไปหลายร้อยนะแต่ถ้า ทำในเคสที่ ท่าน ตั้งใจทำได้สำเร็จนะ มีการบอกว่าไม่ยอมความเด็ดขาดนะก็แค่นั้น FC ก็จะกลับมาติดตามเหมือนเดิมนะยิ่งกว่าเดิมอีกเนี่ยสำหรับคอมเมนต์ของ พี่น้อง FC นะครับก็คือ บอกว่าอยากให้ท่านได้ เรียกความศรัทธาขึ้นมานะ พอรู้ข่าวว่ามีคนโทรไป หาท่านเนี่ยก็สังหรณ์ใจอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะ ซึ่งก็ทุกคนที่ อยู่กับลุงเนี่ย ก็โดนนะ เนี่ยการหักเหลี่ยมต่างๆเนี่ยก็คือเป็นบทเรียนนะก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่า มีการหักเหลี่ยมนะฮะ การเรียกความศรัทธาก็เหมือนพี่น้อง FC บอกนะก็ตอนนี้ก็คือก็เป็นกำลังใจให้นะครับในการ นะที่ได้เดินทางต่อสู้ต่อไปนะครับนะกับการ ได้ออกมาพูดมาคุยวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับพี่น้อง FC นะ นี่เรื่องราวส่วนหนึ่งนะก็ต้องขออนุญาตนะฮะได้นำ หมายถึงว่าได้นำส่วนนี้มาพูดมาคุยกันเนาะอย่างน้อยนะครับก็ท่านก็ มา ด้วยความปรารถนาดีนะพี่น้อง FC ก็เป็นการให้โอกาสนะ ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะเพราะว่าจากประสบการณ์เรื่องราวนะพูดถึงว่าพี่น้อง FC พต.เนี่ยเวลาพูดนะ คุยอะไรต่างๆนะติดตามมาตั้งแต่3 ปีแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับบางทีบางอย่างเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ perfect นะบางอย่างก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยกันนะก็เป็นกำลังใจให้กับทีม ท่านทนายด้วยนะครับ สู้ต่อไปเนาะแล้วก็ฝากให้พี่น้อง FC พต.ของเรานะทุกท่านก็อย่าลืมไป อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยนะฮะเป็นกำลังใจในการเดินทางซึ่งรอบนัดของกรกฎาคมถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ อย่างหนึ่งก็เราร่วมให้กำลังใจในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 4 5 6 7 นะก็คงจะได้ไป หล่อหลอมนะครับพลังใจของเราไปที่บริเวณทางศาลไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่มีการไลฟ์สดนะไลฟ์สดหลายๆช่องก็เข้าไปให้กำลังใจนะในแต่ละช่องด้วยนะฮะก็พี่น้องเราที่เข้าไปในจุดนั้นแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์รอบนอกด้วยนะที่ส่งกำลังใจให้นะนี่ก็พี่น้อง FC ก็สามารถกระโดดไปกระโดดมานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับฝากไว้ว่า ไม่ต้องไปดู คลิป <laughs> อะไรนะคลิปอะไรที่มันเป็นบั่นทอนจิตใจมาถึงฝั่งตรงข้ามนะที่พยายามที่เอาเรื่องราวต่างๆการ พูดการขู่การอะไรต่างๆพี่น้องไม่ต้องไปดูนะเพราะอะไรเพราะว่าไปดูไปมันก็มันเหมือนพี่ธนันนะ เมื่อเช้าผมก็ได้เข้าไปฟังแอดธนันก็พูดนะว่า บางทีเขาเจอ ลักษณะของ ก็คือ YouTube ก็จะมี ฝั่งสายฟาดด้วยนะสายฟาดก็คือเรื่องราว ประเด็นต่างๆที่มีการเอาไปโต้กันนะเพราะฉะนั้นนะจุดหนึ่งก็คือเวลามีการพาดพิงการกล่าวถึงอะไรต่างๆเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ดูนะพอดูไปสมมติว่า มีการกล่าวพาดพิงถึงเรามีการเอาเราไปแขวนไปด่าเงี้ย เราก็เลือกที่จะไม่ดูถ้าดูไปเนี่ยมันอาจจะ รู้สึกบั่นทอนจิตใจ บางอย่างเอ๊ะมันไม่ใช่เราอ่ะมันรู้สึกร้อนรนมันรู้สึก จะตอบโต้นะก็อยากจะตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแล้วนั่นน่ะ จริงก็คือบางอย่างที่บางทีในสื่อโซเชียลเนี่ยบางทีเนี่ยการ ปั้นประเด็นนะบางทีฝั่งข้ามเนี่ยก็เอา ไปปั้นประเด็นนะ จริงไม่จริงเนี่ยเขาก็เอาไปเล่นอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นการพูดนะเหมือนลักษณะของ การเอาดีใส่ตัวเพราะนั้นนะสิ่งนี้เองพี่น้องเราเนี่ยก็สิ่งหนึ่งก็คือการที่จะ ไม่เข้าไปดูแล้วก็ดูพี่น้องเรายูทูบเบอร์นะอย่างน้อยเนี่ยก็จะมี กลุ่มยูทูบเบอร์นะที่ไปดูหรือกลุ่มพี่น้องสายฟาดของเราเนี่ยไปดู คอนเทนต์เข้ามาแล้วก็มาเล่าให้กับพี่น้องเราฟัง เนี่ยก็ถือว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะจริงๆพี่น้อง FC ของเราเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วนะฮะอยู่กันมาตั้ง3 ปีนะมันก็จะมีความต่างกับ การ เข้ามาอยู่ในจุดนี้นะต่างกับ ในสายอย่างอื่นนะเพราะว่าสาย ของลุงป้าเองเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งว่ากลุ่มยูทูบเบอร์นะที่มาทำคอนเทนต์ลุงป้ากับกลุ่มยูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามที่จะเอาเรื่องราวของลุงป้าไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการ ก็มีขาวก็มีดำนะมีมืดมีสว่างอย่างนั้นเองนะเอาละนะครับพรุ่งนี้ก็ <coughs> ติดตามให้กำลังใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านนะที่ ให้เกียรติติดตามนะครับวันนี้ก็ทำคลิปดึกหน่อยนะสวัสดีครับโชคดีมีความสุขนะสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น